บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ กับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนที่รอคอยการจ่ายเงินครัวเรือนละ เก้าพัน บาท หรือว่าเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทสำหรับมติครม.ที่มีการอนุมัติผ่านครม.สัญจรที่ภาคใต้นะคะโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สี่แสน ครัวเรือนเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาท สิบหก จังหวัดที่รอคอยมีจังหวัดอะไรบ้างเมื่อไหร่ได้วันไหนได้กี่โมงติดตามกันเลยค่ะโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเชื่อว่าหลายคนรอคอยติดตามการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะครัวเรือนละ เก้าพัน บาทตามมติครม.มีการอนุมัติที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้มีการเสนอในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดระนองแล้วก็ สี่แสน ครัวเรือนเตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินค่ะ
จริงๆไม่อยากจะพูดเนาะแต่พูดหน่อยแล้วกัน เรื่องเงินเยียวยาน้ำท่วมภาคใต้นะครับ ผมก็เช็คให้ตลอดเนาะเพราะสงสารชาวบ้านเนาะ เงิน เก้าพัน สำคัญสำหรับเขานะครับเพราะถูกน้ำท่วมไปเยอะนะพี่น้องทางภาคใต้ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ย นายกแพทองธาร ลงใต้ประชุมครม.สัญจรเนาะที่ใต้ แล้วก็อนุมัติงบเนี่ยประมาณ สามพันหกร้อย ล้าน เยียวยาน้ำท่วมภาคใต้ ก็หลายคนก็คอยครับผมก็เช็คไปที่มหาดไทยมหาดไทยก็บอกว่าหลังจากท่านนายกเนี่ยอ่ะครม.อนุมัติเรียบร้อยมหาดไทยก็ส่งเรื่อง ส่งหลักฐานส่งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไปตั้งแต่สิบแปดกุมภาพันธ์แล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าอ่ะถ้าส่งไปอย่างเงี้ยตามลำดับขั้นตอนเนี่ยมันน่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็ได้นะครับน่าจะต้นมีนา นี่ก็ต้นมีนาแล้วก็เลยเช็คไปที่มหาดไทยอีกรอบนึง ปรากฏว่า เรื่องยังค้างอยู่ที่สำนักงบประมาณเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสำนักงบประมาณติดขัดอะไรหรือมีปัญหาอย่างไร ก็ควรจะชี้แจงให้กับ ชาวบ้านเขาทราบหน่อยไหมว่าเออติดขัดอะไรจะได้วันไหนอะไรยังไง เพราะอะไรอ่ะมันก็เสียชื่อไปถึงนายกเนาะ เสียชื่อไปถึงนายกสามีคนใต้น่ะเพราะอะไรเพราะว่า ก็ไป อนุมัติกันที่ใต้ แล้วก็บอกว่าจะได้แต่ตอนนี้ผ่านมาสองสัปดาห์แล้วอ่ะ ยังไม่ได้เลย ควรจะต้องบอกเลยว่าได้เมื่อไหร่ ได้ที่ไหนบางจังหวัดนี่ไปหาผู้ว่าที่ศาลากลางแล้วอ่ะคือไปหาผู้ว่าศาลากลางผู้ว่าก็ตอบไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เงินก้อนนี้อยู่ที่สำนักงบประมาณ มิฉะนั้น ผมไม่รู้ว่าสำนักงบประมาณติดขัดอะไรนะครับ ก็ชี้แจงนิดนึงว่าที่ยังไม่ได้เนี่ยเพราะอะไร หรือถ้าทางรัฐบาลอยากจะช่วยชี้แจงหน่อย ก็ดีครับเพราะชาวบ้านเขาก็รอคอยกันอยู่นะครับว่าติดขัดอะไรจะได้เมื่อไหร่จะโอนวันไหนจะอะไรยังไง เขารอมานานครับหลายเดือนแล้ว สงสารเขาเนาะ เงินมันจะ อ่ะตามให้จนเหนื่อยแล้วครับ เงินเยียวยาน้ำท่วมเนาะเนาะ
จากกรณีที่มีการอนุมัตินะคะจากทางครม.สัญจรเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่จังหวัดสงขลามติครม.ก็มีการอนุมัตินะคะตามที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้มีการเสนอในการขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือโอนตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติมนะคะโดยมีการอนุมัติงบประมาณงบกลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มเติมอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดสอง ล้านบาทและมีการอนุมัติพื้นที่ดำเนินการเพิ่มเติมในจังหวัดระนองซึ่งมีครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบอยู่ที่ สี่แสนห้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือนในการรับเงินเยียวยาน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะส่วนจังหวัดที่ได้รับผลกระทบแล้วก็จะได้รับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมสำหรับการตรวจสอบสถานะนะคะว่าใครจะได้รับการโอนเงินซึ่งทางปภ.จะโอนเงินเข้าบัญชีของทางธนาคารออมสินที่มีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไว้แล้วเพราะฉะนั้นค่ะ สิบเจ็ด จังหวัดก็จะมีจังหวัดชัยนาทจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสิงห์บุรีใครอยู่จังหวัดดังนี้นะคะก็อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์ค่ะซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมในห้วงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ประชาชนลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการแล้วส่วนพื้นที่ประสบภัย สิบสอง จังหวัดทางภาคใต้ก็จะมีจังหวัดกระบี่ชุมพรนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานีประจวบคีรีขันธ์ตรังพัทลุงยะลาสงขลาสตูลสุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดระนองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะจะต้องเป็นผู้ที่ประสบปัญหาแล้วก็ได้รับอุทกภัยในห้วงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปเท่านั้นค่ะส่วนวิธีการรับเงินเยียวยาน้ำท่วมล่าสุดมีการติดต่อขอยื่นเอกสารณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.หรือว่าเทศบาลในวันและเวลาราชการไปแล้วนะคะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของทางปภ.ไปแล้วซึ่งจะมีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่อยู่อาศัยประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มีผลกระทบดังนี้ที่อยู่อาศัยประจำพื้นที่นะคะน้ำท่วมดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็ทรัพย์สินได้รับความเสียหายแล้วก็ที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกินเจ็ดวันนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะหลักฐานที่จะต้องเตรียมก็คือบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสัญญาเช่าซื้อบ้านถ้าหากมีนะคะหรือว่าในส่วนของที่พักที่อยู่อาศัยนะคะเอกสารต่างๆที่ทางหน่วยงานราชการขอเพิ่มเติมทะเบียนก็ลงทะเบียนที่อบต.เทศบาลได้หรือว่าลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของทางปภ.ได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนการจ่ายเงินนะคะปภ.จะแจ้งตารางการจ่ายเงินแล้วก็โอนตรงผ่านบัญชีที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองค่ะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะในการจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทสำหรับ สิบหก จังหวัดที่รอคอยการจ่ายเงินไหนใครอยู่จังหวัดไหนบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ เงินน้ำท่วมนั้นยังคงจะต้องติดตามแล้วก็อัปเดตอย่างต่อเนื่อง ใครที่เราคอยติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ